เดินยัง
ครับ
นะครับ ตอนนี้นะครับครูก็เอาเครื่องลงมานะครับ แล้วก็พร้อมจะทำการแยกแคร้งนะครับ เวลาเราจะแยกแคร้งนะครับ ให้เราถอดน็อตที่อยู่รอบแคร้งออกนะครับ ซึ่งครูก็ไม่เคยมานั่งนับหรอกนะครับ ว่ามันมีกี่ตัว แล้วก็มันจะมีน็อตอยู่ข้างในเนี่ยนะครับ ในแมกนีโตเนี่ยนะอีก2ตัว ซึ่งพอเวลาครูถอดออกมาเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าน็อตมันจะสั้นยาวเท่ากันเนี่ย เวลาครูเก็บน็อตเนี่ยครูก็จะเก็บน็อตให้มันกลับหัวกลับหางกันเอาไว้นะครับ นะฮะส่วนท่านใดจะปฏิบัติอย่างไงนั้นก็เรื่องของท่านนะครับ ทีนี้พอครูจะแยกแข้งเนี่ยนะครับ ที่โรงเรียนเนี่ยเราไม่ได้ทุบ เราไม่ได้แงะ เราไม่ได้เอาแก๊สเอาไดไอเอาอะไรมาช่วยนะครับ คือมันมีเครื่องมือสำหรับแยกแข้ง นะครับ ซึ่งเครื่องมือแยกแข้งเนี่ยมันก็มีหลายแบบที่โรงเรียนของครูเนี่ยมีทั้งเป็นจานกลม2ขา3ขามีครบหมด นั้นครูก็ใช้เครื่องมือแยกแข้งตัวเนี้ยแยกแข้งออกมานะครับ ซึ่งตัวเนี้ยครูไม่ได้ทำให้ดูนะ พอครูแยกแข้งเสร็จทีเนี้ยครูจะเอาแข้งออกนะครับ ครูก็จะเอามือเนี่ยกดสเตอร์หน้าไว้ นะครับ แล้วก็จะดึงขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ นะเราจะไม่ให้ตัวสเตอร์มันติดขึ้นมานะครับ ทีเนี้ยพอเวลาเราแยกแข้งมาได้เนี่ย ตอนที่ครูแยกทีแรกเนี่ยไอแหวนกันลุนตัวเนี้ย มันจะติดมาอยู่อย่างนี้ นะครับ เพราะนั้นเราจะต้องเอาแหวนกันลุนตัวเนี้ยกลับไปใส่ที่ตรงเพลาสเตอร์นะครับ นี่ก็เก็บไป นะแข้งนี้ก็ไม่มีอะไรละก็มีลูกปืนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูจะถอด ตัว เฟืองขับปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ครูก็ใช้นะครับ ใช้คีมล็อก จับที่แกนเพลาแต่ว่าครูไม่ได้มาจับตรงจุดที่มันสวมอยู่กับ เรือนแข้งอีกฝั่งนะครูจะจับตรงนี้นะครับ เวลาจับเราก็ระวังคีมล็อกเราเนี่ยไปโดนผิวหน้าสัมผัสแข้งเป็นรอยนะครับ ไม่ได้ล็อกแน่นนะครับแค่พอประมาณนะครับ แล้วครูก็จะใช้ไขควงปากแบนเนี่ยนะครับ เอามาขัดเฟืองตัวนี้ เนี่ยนะขัดเฟืองขับปั๊มเนี่ยขัด คลายเสร็จปุ๊บมันก็จะหมุนออกมาได้ลักษณะอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวครูก็จะขอเก็บเอาไว้เป็นทรงอย่างนี้นะครับนี่นะฮะมันอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวตอนประกอบมาทำให้ดูอีกทีนึงนะครับนี่อยู่อย่างนี้ เอาแข้งนี้ไปหลบก่อนนะครับไม่วางกับพื้นนะครับ ทีนี้ครูก็จะเอาตัวชุดกลไกสตาร์ทเท้าออก นะเขาก็จะมีแหวนกันลุนหนึ่งตัวนะครับนี่นะแหวนกันลุนนี่นะครับ นะมันไม่ออกนะถ้าเราไม่ไปแงะมันก็ไม่ต้องไปแกะมันนะครับครูก็จะยกตัวชุด กลไกสตาร์ทเท้าขึ้น แล้ว ของ Honda Wave 110i เนี่ยนะครับมันจะชอบมีปัญหาก็คือไอตัวสปริงสตาร์ทตัวเนี้ยมันชอบหัก เพราะฉะนั้นเวลาเขามาผ่าเครื่องให้ครูเนี่ย นะฮะถ้ารุ่นไหนเนี่ยที่มันเป็นรุ่นสตาร์ทเท้าอย่างเดียวเนี่ยครูก็จะบอกเลยว่าให้เปลี่ยนสปริงตัวนี้ไปด้วยเลยถึงแม้ว่ามันยังไม่แตกยังไม่หักเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะแตกหรือมันจะหักเมื่อไหร่ถ้าเขาโอเคคือครูก็จะเปลี่ยนไปให้เพราะตัวหนึ่งมันก็ไม่ถึง100 บาทของแท้ แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่ามันยังไม่แตกมันยังไม่หักยังไม่เปลี่ยน เขายืนยันว่าเขาไม่เปลี่ยนครูก็ไม่เปลี่ยนให้นะ แต่พอเขาเอารถไปใช้สักเดือน2 เดือนอย่างเงี้ยแล้วมันหักมาเนี่ยเราก็ไม่ต้องรับผิดชอบนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเอารถไปใช้ 2-3 เดือนแล้วมันหักสตาร์ทเท้าแล้วมันไม่เด้งกลับเขาอยากจะให้มันเป็นเหมือนเดิมก็คือผ่าเครื่องใหม่ ก็เสียค่าแรงผ่าเครื่องน้ำมันเครื่องประเก็นซีลแล้วก็เสียเวลาเสียงบประมาณ เพราะฉะนั้นครูก็จะอธิบายลูกค้าฟังว่าคุณเปลี่ยนไอ้ตัวนี้ไปเลยอีก100แล้วเพื่อความสบายใจ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นแง่คิดครูไม่ได้ไปบังคับใครนะครับ <laughs> เพราะว่ามันมีปัญหาเยอะนะไอ้ตัวเฟืองไอ้สปริงสตาร์ทเท้า โอเคนะ ครูก็ขออนุญาตวางไว้ก่อนนะครับวางพี่ตู้ไม่ต้องส่องมาแล้วครับวางนะครับ ทีนี้นะครับครูก็จะเอาชุดเกียร์ขึ้นอันนี้คือเอาขึ้นมาทั้งชุดเลยนะครับมันไม่แยกนะครับครูจะเอาเกียร์ออก เนี่ยนะครับ พอครูเอาขึ้นมาเสร็จปุ๊บครูก็มาดูว่ามันมีแหวนกันลุนอะไรยังไงไหมนะครับทีเนี้ยที่ดูในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ อันเนี้ยเป็นเฟืองขับเกียร์2นะครับเอาง่ายๆเลยละกันว่าเกือบ เกียร์2เกียร์3เกียร์4เนี่ยนะครับ
อืม
หนึ่งนี่ยังหนึ่งไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ไม่ใช่ไม่มีนะแต่2 3 4เนี่ยเฟืองขับเนี่ยทุกเฟืองเนี่ยตามดทั้งนั้นเลยครับ เนี่ยนะแล้วอย่างเกียร์เนี่ยเกียร์2เนี่ยจะเห็นว่าเดี๋ยวปลายถุงมือครูชี้เนี่ยเฟืองเนี่ยแหว่งแหว่งแตกๆไปด้วยเห็นไหมครับเนี่ย
<laughs> เหมือนกันอันนี้
แล้วไม่ใช่มดธรรมดานะฮะเป็นเพศนางพญามดทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจะมีปัญหานะครับเฟืองเกียร์มันหอนเนี่ยนะครับ นี่เกียร์เฟืองขับเกียร์3เนี่ยท่านเห็นไหมครับไอ้พวกที่ไม่ค่อยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ย พี่ปุ้ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ถ้าในกล้องพี่ปุ้ยเห็นเนี่ยท่านก็ต้องเห็นเนี่ยฮะเนี่ยเต็มเลยครับเป็นหลุมๆเต็มเลย
เนี่ย ใช่จ้ะ
นะโอเคนะจะอยู่อย่างนี้นะครับนะ สนิมก็ขึ้นนะครับเดี๋ยวพี่ปุ้ยค่อยไปรัด ทีนี้เดี๋ยวเวลาครูไปเก็บเนี่ยนะครับครูก็จะเอาลวดเอาหนังยางมารัดแต่ตอนนี้ขออนุญาตไปวางเพื่อไปอธิบายอันสุดท้ายนะครับ แล้วเดี๋ยวครูจะผ่าเครื่องผ่าเกียร์ของเมท80ต่อเลยนะครับ ขออนุญาตวางก่อน พี่ปุ้ยส่องไว้ตรงนั้นแหละไม่ต้องส่องมาทางผมหรอก แล้วก็พอเอาเกียร์ออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับสุดท้ายเลยนะครับก็คือเอาเพลาข้อเหวี่ยงออกนะส่วนท่านใดจะเรียกตับเป็ดตับไก่ตับห่านท่านก็เรียกของท่านไปนะครับครูเรียกเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ เอาออก แล้วมาดูนะครับที่คันนี้มันสตาร์ทเท้าไม่ลงเนี่ยท่านดูนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย นะฮะ อันนี้คือเรามาขยับไปทีนึงแล้วนะครับเนี่ย นะครับเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวตอนที่ไปส่งลงกลึงนะครับเพื่อจะอัดเปลี่ยนก้านอันใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนข้างข้อส่วนตัวเฟืองขับโซ่เนี่ยเดี๋ยวครูจะถามเจ้าของว่าเขาจะเปลี่ยนไหม แล้วทุกครั้งที่ครูไปส่งร้านให้เขาทำเนี่ยนะครับครูก็จะเอาอะไหล่เก่ากลับมาไม่ว่าจะเป็นลูกปืน อะไหล่ต่างๆที่ไปส่งลงกลึงชาวกลับมาเพื่อให้ลูกค้าดูนะครับเดี๋ยวครู ไปทำเสร็จพี่ปุ้ยไปเอากลับมาครูจะมาล้างให้ดูว่าสาเหตุที่มันหมุนไม่ได้มันเสียหายอะไรอย่างไงบ้าง เพราะฉะนั้นผ่าเครื่อง Wave 110i คันที่ว่าสตาร์ทเท้าไม่ลงเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ นะแข็งโดเดเลยนะครับเนี่ย ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมไปดูน้ำมันเครื่องรถตัวเองนะครับแล้วก็ใช้น้ำมันเครื่องให้ถูกชนิดถูกประเภทถูกเกรดแล้วก็เปลี่ยนตามกำหนดระยะเวลาด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ท่านติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับเดี๋ยวชมต่อเลยนะครับเดี๋ยวครูหยุดวิดีโอแล้วเดี๋ยวครูเอาเครื่องเมท80มาผ่าต่อเลยนะครับ สวัสดีครับ หยุดไปเลยครับ
เลย หยุดไปเลยนะอาจารย์
หยุดไปเลยครับ